สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกร จันทะภา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2เลขที่ 10 โรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง กระจกโค้งนูน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ว23102 ครูผู้สอนครูโกศลชูราศี เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
กระจกนูน คือกระจกเงาที่มีผิวโค้ง เป็นผิวสะท้อนแสงรังสีตกกระทบ และรังสีสะท้อน อยู่คนละด้านกับจุดศูนย์กลางความโค้ง ด้านนูนเป็นด้านหน้า ด้านเว้าเป็นด้านหลัง กระจกนูนมีคุณสมบัติกระจายแสงได้ ที่เราเห็นอยู่เป็นประจำก็จะมีกระจกนูนสำหรับส่องข้างรถหรือกระจกหูช้าง และกระจกเงานูนใช้ส่องถนน การเกิดภาพของกระจกนูน ในการศึกษาการเกิดภาพกระจกนูนจะต้องทราบถึงส่วนประกอบที่สำคัญของกระจก ซึ่งมีส่วนประกอบด้วยเส้นแกนมุขสำคัญ จุด C และจุด F ดังรูปที่ 1 ภาพ A คือส่วนประกอบของกระจก FC เป็นเส้นแกนสำคัญของกระจกนูน ส่วนภาพ B เป็นแสงผ่านกระจก ดูได้จากรูปที่ 1 จุด C คือจุดศูนย์กลางความโค้งอยู่ด้านหน้ากระจก จุด F คือจุดโฟกัสอยู่ด้านหลังกระจก เส้นแกนมุขสำคัญคือเส้นสมมุติที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งและจุดโฟกัสของกระจก
เมื่อแสงกระทบผ่านกระจกนูน รังสีของแสงจะรั่วออกดังรูป B หรืออาจจะกล่าวได้ว่ากระจกนูนกระจายแสง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ